สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะ วันนี้ก็ โอ้โห บรรยากาศข้างบน แดดกำลังออกนะคะ ปกติไม่เคยออกข้างนอกเวลานี้นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นเครื่องบินไหม อยากให้เพื่อนๆ ดูเครื่องบิน โอ้ มองไม่เห็น โอ้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้ เห็นเครื่องบินแล้วนึกถึงนะคะ นึกถึง ทุกท่านเห็นไหมคะ นี่คือเครื่องบินนะคะ เครื่องบินมันจะไปไหนเนาะ คอยหน่อยได้ไหม คอยหน่อยได้ไหมทุกคน โอ้โห เห็นไหมคะ นี่ขนาดอยู่ตรงนี้ยังสามารถมองได้เครื่องบินข้างบนได้นะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ ไม่เป็นไร อีกไม่นานเราก็จะได้บินเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตอนเช้าก็มีเสียงนกนะคะ ก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์นั่นเองนะคะ อยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ ทำไมต้องออกมาเวลานี้นะคะ ทุกคนอยากทราบไหมคะ เมื่อคืนเนี่ย จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คือเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนนะคะ ไม่ได้นอนเลยนะคะ นอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าน้องห่าน น้องห่านที่ตอนนี้บอกตรงๆ นะคะ ตาสองข้างนี้ปิดเลย ไม่สามารถมองได้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเราไม่ได้นอนนะคะ ก็เมื่อคืนเนี้ย เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ น้องห่าน น้องห่าน ให้ทุกคนได้ดูนะคะ เชื่อไม่เชื่อ น้องห่านไม่สามารถขึ้นมาได้ แป๊บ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  เพราะว่าเขาติดน้ำไง ติดน้ำแข็ง ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เอาข้าวมาให้ เอาข้าวมาให้นะคะ ก็แป๊บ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  กับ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  ขึ้นมาลูก ขึ้นมา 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 มา ก๊อบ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  เมื่อคืนเนี้ยแค่เราห่วงนะคะ เราก็ไม่ได้นอนแล้วนะ พูดมาน้ำตาจะไหล <laughs> เป็นคนที่รักสัตว์นะ ขึ้นมาลูก ขึ้นมา เขาติดน้ำแข็งนะทุกคนค่ะ แล้วเขามาไม่ได้ไงคะ เห็นไหมคะ ให้ทุกคนดูนะคะ พูดมาแล้วน้ำตาไหลเลยอะ เป็นคนที่รักสัตว์นะ ขอโทษนะคะ ไปไหนลูก ไปไหน ทุกคนเชื่อไหมว่าเมื่อคืนนี้เราไม่ได้นอนนะคะ นี่อุตส่าห์เอาข้าวมาให้เขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้กินข้าวเลย ให้ทุกคนดูนะ จุดตรงนู้นนะคะ จุดตรงนู้น ตรงที่เขาตกน้ำเมื่อคืนเนี่ย เขาไปไหนไม่ได้ทั้งคืนนะคะ ขอโทษนะ นี่แหละคนที่รักสัตว์นะคะ เราไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนเนี่ย ยอมรับนะ ไม่ได้นอนเลยนะ มาทางนี้ มาทางนี้เลย มาทางนี้เลย เห็นไหมคะทุกคนนะ แล้วเขาอยู่ทั้งคืนน่ะ เขาอยู่ทั้งคืนแบบนี้นะคะ อยู่กับน้ำแข็งอะ รู้ว่าสัตว์นะ แต่ก็แบบ ไปนึกถึงเราเนาะ จะพยายามให้เขาออกไปหาที่ให้ออกให้ได้นะคะ เป็นคนที่รักสัตว์จริงๆนะ รักทุกอย่างนะ คำว่าสัตว์นี่เรารักมาก ทุกคนเห็นไหมคะ มาลูกมา มาทางนี้ มาทางนี้ มา มา แล้วเขาไม่ได้ทานข้าวด้วยนะคะ เขาไม่ได้ทานข้าวด้วยนะ เขาไม่ได้ทานข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาข้าวมาให้เขานะคะ แล้วเขาจะกินยังไงอะ ทุกคนดูนะ ความที่ว่าเขาเป็นแบบนี้อะ ขอโทษนะ <laughs> ร้องไห้ไปด้วย ความที่เป็นห่วงเขานะ เรารักเขานะ แล้วคอยให้สว่างนะคะทุกคน ที่จะเอาข้าวมาให้เขา แล้วเขาตกอยู่ทั้งคืนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถมาช่วยเขาได้ไง เห็นไหมคะทุกคน ดูความน่ารักของสัตว์นะคะ แล้วจะไม่ให้เจ้าบ้านรักได้ยังไงนะคะทุกคนขา ดูเนี่ย เขาหิวข้าวนะ รู้นะ เพราะว่าทุกวันเราให้ข้าว ให้ขนมปังเขาประมาณนี้นะคะทุกคนขา แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาตกอยู่จุดนู้นนะคะ จุดนู้นน่ะ จุดที่ว่ามีน้ำใช่ไหมคะ แล้วเขาขึ้นไม่ได้อะ เขาขึ้นไม่ได้ทั้งคืนน่ะ แล้วเขาก็ไม่สามารถจะไปไหนได้นะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าคือนี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก เป็นน้ำแข็งนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะ ตรงสะพานนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศสวยงามมากช่วงเช้าๆ นะคะทุกคน โอ้โห บรรยากาศสวยงามจริงๆ เลย ให้ทุกคนรับชมนะคะ โอ้โห บรรยากาศสวยงามจริงๆ เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ปกติจะไม่เคยออกจากบ้าน นอกจากว่าจะไปทำธุระนะคะ ออกข้างนอกนะคะ แต่วันนี้ต้องออกเพราะว่า อยากจะช่วยเขาแต่เมื่อคืนแล้ว แต่เราช่วยเขาไม่ได้ไงคะ เมื่อคืนเนี่ย เพราะมันก็ดึกเนาะ เราก็ไม่อยากจะลงมาจากข้างนอก ลงมาข้างล่างไงคะ แล้วก็ให้สว่างหน่อยนึงอะ ทั้งคืนนะคะ เขาไม่ได้ทานอะไรเลยอะ ทุกคนมาเห็นความน่ารักไหมคะ เนี่ย แค่เราเอาอาหารมาให้นะคะ เขาก็ยังกินข้าวเนอะ ข้าวนะคะ ไม่ใช่ขนมปังนะคะ ดูเขากินนะ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ นะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะซึ้งนิดนึงนะคะ แบบว่าการที่เรารักสัตว์นะคะ เนี่ย ลองเป็นชีวิตเรานะคะ มันจะอยู่ยังไงนะคะ แบบไปตก ไปติดน้ำ ติดประมาณนี้ในป่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ได้ทานอาหารนะ ทุกคนเขาเดินได้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาเดินน่ะ มันจะทำให้เขาแบบมันลื่นน่ะ ใช่ไหมคะ แต่เขาก็ทานได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักของเราที่เราได้ทำไง เป็นภาพที่สวยงามจริง ๆ นะคะ ที่ได้ทำอะ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้า ๆ นะคะ ทุกท่านขา ทำเอาให้เราน้ำตาไหลทุกครั้งเลยนะ กับน้องห่านตัวนี้นะคะ แล้วก็มีนกด้วยนะคะ เป็นคนที่รักสัตว์น่ะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะคะทุกคนขา แต่ว่าบอกตรง ๆ นะ ไม่ได้นอนเลยนะคะ บอกว่าตอนนี้ตาสองข้างปิดเลยนะคะ คือไม่สามารถจะมองแบบนั่นเลยนะ แบบตาปิดมากเลย แบบนอนคิดน่ะ ถามว่าหลับไหมหลับนะคะ แต่ใจเราก็คิดถึงเขาไง กินให้อิ่มนะลูกนะ มีเยอะอยู่เห็นไหมคะทุกคน เนี่ย นึกถึง จิตใจนะนึกถึงตัวส่วนตัวของเราเองนะคะ ทุกคนขาก็เลยแบบว่าเป็นคนที่ให้ไงคะ อือฮึ แล้วให้คิดดูนะ ถึงเขาจะเป็นสัตว์ก็จริงนะคะ แต่เขาอยู่กับน้ำแข็งแบบนี้อะทั้งคืนน่ะ แล้วอยู่จุดที่ว่าตรงนู้นน่ะเขาไม่สามารถจะขึ้นมาได้นะ เพราะน้ำแข็งมันยังไม่ละลายนะคะเมื่อคืนเนี้ยแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าละลายนิดนึงก็ถึงสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เมื่อคืนเนี่ย นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้ช่วยเหลือนะคะ ด้วยความน่ารักเออทานโอ๊ยดูๆๆหิวไหมคะ โอ้โฮเห็นไหมคะทุกคนขานี่แหละความที่เราปลาบปลื้มนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คลิปนี้อาจจะประมาณนี้นะคะทุกคนขาแต่ว่ารู้สึกความซาบซึ้งที่เราได้ให้นะคะ ความที่ว่าเราแบบรักสัตว์นะคะ ก็นี่แหละคือบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ จะมีนกมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณด้วยใจจริงด้วยนะคะ ขอบพระคุณด้วยนะคะ วันนี้ก็มาช่วยน้องห่านนะคะ ได้ทานอาหารแล้วนะคะ เออเออเออน่ารักมากอะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่นะคะ ให้อีก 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 มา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 เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมนะนี่แหละความที่ว่าเราสงสารเขาอะ นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ